Anime Last Stand ว้ายคนเล่น หกพันหกร้อย บอกแล้วให้ดูกันยาวๆ แต่นั่นไม่สำคัญนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวอย่าง The Squad นะครับ ตัวสุดโหดสุดหื่น พร้อมกับ buff ที่โหดอย่าง glitch โอ้โหโคตรเจ๋งเลยพี่พี่กดกี่โลได้เหรอเออไม่รู้ กูไม่ได้กดได้เอง รหัสที่เราจะมารีวิวกันเนี่ยมันเป็นของแฟนคลับ นอกจากเกมกากแล้วแม่งดวงกูยังเกลืออีก ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมลิกกับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Last Stand นะครับผมอย่างที่บอกไปเลยเราจะมารีวิวตัวละครอย่าง The Squad ก็มันก็คือโกคูนั่นแหละนะครับร่างที่ evo มาแล้วนะครับผมซึ่งตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครโค้ดนะครับผมผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ใส่ได้หรือเปล่านะพอกดโค้ดได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นตัว trio นะครับผมและพอเรา evo เนี่ยเราก็จะได้ The Squad ก็จะมีเรียกได้ว่าเป็นโกคูกับเหล่าผองเพื่อน ก็ตัวละครนี้ไม่มี cosmetic นะครับใส่ไปแล้วก็จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมก็จะเป็นตัวอวตารเราโง่ๆเลย แต่เจ้าหมอนี่ไม่โง่นะครับเขา taste ดีนะครับเขาใส่เสื้อกระเป๋าของผม ใครสนใจอยากซื้อเสื้อผมนะครับตัว สิบแปด Robux เท่านั้นนะครับลิงก์ซื้ออยู่ใต้คลิปนี้ตรงคำอธิบายนะครับผมมีหลายลายเลยนะครับมีลายกระเป๋านะครับ Overlord แล้วก็อวตารเออแต่แม่งตลกนะครับคลิปนี้เรามารีวิวตัวที่มี buff glitch แม่ตอนกูทำเสื้อ buff glitch มันยังไม่มีเอาไว้ค่อยทำละกันนะครับใครอยากให้ทำนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาบอกด้วยสำคัญมากเลยนะครับช่วงนี้รู้สึก YouTube จะปิดการมองเห็นช่องผมนะครับยอดวิวแม่งขี้หมามากเลยนะครับผมน้องๆเวลาดูคลิปเนี่ยช่วยพยายามดูให้จบหน่อยนะครับผมแล้วก็พยายามคอมเมนต์กันมาเยอะๆกดไลค์กันมาเยอะๆกดเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมแจก <coughs> ก็มาดูกันนะครับว่า buff glitch เนี่ยมันหายากแค่ไหนนะครับผมระดับความหายากนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยไอ้พวกที่กด buff เชี่ยได้ได้ในดวงมึงต้องโหดขนาดไหนวะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง รหัสนี้ไม่เคยได้นะครับพี่กูบอกขอ ศูนย์จุดศูนย์สาม เลยแม่แล้วเจ้าตัวเสือกใส่ buff กระเป๋าด้วยนะ บอกแล้วใส่เสื้อผมมาดวงดีทุกคนการันตีจากรหัสน้องรักผมเลยนะครับเนโดกระเป๋า ใส่เสื้อกระเป๋าก็ต้องได้ buff กระเป๋าดิเสื้อกูแม่งดวงดีจน bug จนแม่งได้ buff glitch ด้วยเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนเพื่อนมึงมึงจะมี buff กระเป๋าเยอะเกินไปแล้วนะ นี่มึงมี buff กระเป๋าถึง สาม ตัวในรหัสเลยอย่างนั้นเหรอแบบนี้นี่ถือว่าเป็นรีวิวชั้นยอดสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อเสื้อผมหรือเปล่าฮะอ่าแต่เหมือน unit ตังมึงจะไม่มี buff กระเป๋านะ เรามาดูความสามารถของ buff กันดีกว่านะครับบวก damage นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือเรียกได้ว่าประมาณเกือบคูณสี่อ่ะบวกเงินด้วยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก range สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown สิบสองจุดห้า บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit chance โอ้ยลมหมด แล้วก็บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit damage นะครับเสือกวางได้ สอง ตัวอีกนะครับผมแล้วก็คูณหก dot damage พ่อมึงไงเหี้ยมึงจะโกงไปไหนเนี่ยเอฟเฟกต์ที่ว่ามาทั้งหมดนะครับมันพอเข้าใจได้นะครับถ้า unit นี้สามารถวางได้ตัวเดียวนะครับแต่มันเสือกวางได้สองเอ่อให้พ่อมึงเล่นนะ dev ไอสัตว์นี่มึงหิวตังค์ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะกูไม่มีตังค์ dev มึงไม่ได้แดกกูหรอกก่อนจะไปรีวิวกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู skill tree ดีกว่านะครับว่าอัพอะไรไปแล้วบ้าง อันที่หนึ่งนะครับเป็น Speedy หนึ่งนะครับลบ สองเปอร์เซ็นต์ cooldown ส่วนสองนะครับ Empower Crit นะครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ crit damage สามนะครับ Speedy สองนะครับลด สี่เปอร์เซ็นต์ cooldown และสี่นะครับ Enlightened Speedster นะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ damage นะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ range และลบ สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown ต่อมานะครับเป็น Critical สองนะครับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit chance ต่อไปก็เป็น Empower สามนะครับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage อันรองท้ายนะครับ Shatter สองนะครับบวก สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ Elemental Penetration นะครับคืออะไรไม่รู้นะครับน่าจะเกี่ยวกับเรื่องธาตุอะไรงี้มั้งแล้วก็ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown และสุดท้ายนะครับ Devastation Mystery นะครับผมบวก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage โอ้ก็เรียกได้ว่า skill tree นะครับที่อัพมาเนี่ยก็จะออกอารมณ์แบบแนวบวก damage เยอะนะครับผมแล้วก็ลด cooldown เยอะก็ประมาณนี้มั้งสำหรับตัวละคร damage นะครับคิดแล้วไม่ออกก็อัพประมาณเนี้ยโอเคเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับผมซึ่งด่านที่เราจะเลือกรีวิวในวันนี้นะครับก็คือด่านนาเมกนั่นเองโอ้ซึ่งค่าวางตัวละครนี้ห้าร้อยเองนะครับไอ้เหี้ยโคตรถูกอ่าซึ่ง skill นะฮะก็คือโอ้เหี้ยสวยเนี่ยเออแต่คือตัวมันแบบหายวับไปเลยนะครับตอนแม่งใช้ skill นะเนี่ยดูดิเหี้ยแม่งหายเลยนะครับแล้วก็ตูมเป็นโกโก้คานตั้งแต่นั้นเริ่มแรกวางนะครับ damage เนี่ยสตาร์ทมาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เลยนะครับระยะ ยี่สิบเอ็ด นะครับ cooldown สามจุดหกเก้า นะครับแหม่หกเก้า ส่วน crit chance ห้าสิบ นะครับแต่อันนี้ไม่ต้องไปสนใจเยอะนะครับเพราะว่าเอออันนี้มันอยู่ที่ stat ที่เราอัพมานะครับกับตัว buff ที่มันบวกเข้ามานะเชี่ยแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับไอ้เหี้ยคือสองทีแม่งติดทีหนึ่งแน่ๆแต่ถ้าดวงเหี้ยหน่อยตีสิบทีแม่งก็ไม่ติดเหมือนกับที่มึงจีบเขาไม่ติดไง <laughs> โอ้แล้วตัวละครนี้เป็นไฮบริดด้วยอ่ะ oh my god โคตรโกงนะครับผมเออแต่ระยะมันง่อยไปนิดนึงนะไอ้เหี้ยกูนึกภาพไม่ออกเลยตัวละครนี้ถ้าไม่มี buff อะไรเลยแม่งระยะมันจะแค่ไหนวะโอ้แล้ว Circle เอ โอ อี นะครับพูดตรงๆก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับโอเคมากๆไอ้เหี้ยแต่ที่กูช็อกสุดคือมันเป็นไฮบริดนี่แหละราคาวางมึงห้าร้อยไอ้สัตว์แม่งถูกกว่าตัวตังเองโอ้ยเหี้ยคือถ้าตัวละครนี้มึงสุ่มได้ buff ดีๆนะมึงเอาไป เอ เอฟ เค สบายเลยอะอัพจากศูนย์ไปหนึ่งนะครับใช้ตังค์ สามพันหนึ่ง นะครับผม damage เพิ่มนะครับโอ้โหเย็ดแม่ damage ขึ้นแสนห้าจะไม่โกงจังวะระยะไม่เปลี่ยนนะครับ cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับอ่าได้ damage pure ๆเลยหนึ่งไปสองนะครับ damage เพิ่มนะครับระยะไม่เพิ่มคูอ่าเหี้ย cooldown ไม่เพิ่มอีกแล้วคือคืออัพขั้นแรกๆนี่คือเน้น damage อย่างเดียวอ่าแต่สองไปสามนะครับผมใช้ตังค์ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับโอ้ยเหี้ยนี่อัพแพงเหมือนกันนะครับผม damage เพิ่มนะครับโคตรเยอะนะครับผมระยะก็เพิ่ม cooldown ก็เพิ่มแถมเปลี่ยน skill นะครับเป็น Ground Slam สองอ่ะอัปเกรดมาโอ้รูปแบบการโจมตีเปลี่ยนนะครับเป็น Cone เอ โอ อี ซึ่งการโจ ฮะอะฮะทำไมมันมีการโจมตีสองครั้งวะไอ้เหี้ยคือมันสองฮิตเหรอหรือไอ้เหี้ยแล้วมันมันมันมึงตีไปไหนนะฮะคืออันนี้มัน bug เหรอฮะหรือยังไงฮะเนี่ยไอ้เหี้ยมันอะ เกมคุณภาพไม่ไม่ไม่แต่กูเอาตัวตังมากูไม่ได้วางเลยสัสเฮ้ยคือผมไม่เข้าใจฮะทำไมมันมีสอง skill ใน skill เดียวฮะคือเกมมัน bug เหรอฮะหรือยังไงผมนี่งงเลยแดกน้ำแป๊บเออเอาเป็นว่าผมจะพยายามทำตัวเหมือนไม่สนใจเรื่องนี้นะครับถึงแม้ว่าในใจผมจะมีอีกล้านคำถามมันก็คือแบบเนี้ยเออมีสอง skill ใน skill เดียวไอ้เหี้ยแล้วคือไม่ใช่สองฮิตที่อะไรด้วยนะไอ้สัสอัพจากสามไปสี่นะครับ damage เพิ่มระยะไม่เพิ่ม cooldown ไม่เปลี่ยนนะฮะไอ้สัสไอ้นี่เนี่ยมึงจะเน้นแต่ damage อย่างเดียวเลยไงวะสี่ไปห้านะครับ damage เพิ่มนะครับระยะไม่เพิ่ม cooldown ไม่เปลี่ยนอ่าอัพจากห้าไปหกนะครับใช้ตังค์โอ้โห สองหมื่นสองพัน นะครับ damage เพิ่มนะครับระยะเพิ่มนะครับคู cooldown ก็เพิ่มคือชีวิตนี้ cooldown มึงจะไม่ลดเลยเหรอฮะหรือยังไงแต่ที่สำคัญเลยนะครับเปลี่ยน skill นะครับเป็น Ground Slam สามอ่ะกูจะลองดูว่า skill มึงจะเป็นยังไงไอ้เหี้ยอย่าบอกนะ skill เดิมโอ้โหอันนี้ก็อันเดิมอย่าบอกนะจะมี skill เพิ่มอีกอันนึงนะโอ้โห โหอะไรวะเนี่ยไม่คือมึงไม่ได้ตีสามครั้งอ่ะเพื่อนเนี่ยมึงดูดิเฮียคือ damage มึงมันนับตั้งแต่การโจมตีครั้งแรกมึงแล้วเอ๊ะแปลกๆอ่ะทำไมมันมีสาม skill รวมกันอย่างงี้เฮียคอมใครไม่แรงนี่พังซะมั้งไอ้สัตว์ถ้าไม่มี buff แบบที่มันวางตัวได้น้อยๆอ่ะเออง่ายนิดเดียวนะฮะปิดเอฟเฟกต์ก็รูปแบบการโจมตีนะครับเหมือนจะเป็นโคน เอ โอ อี นะครับที่กว้างกว่าเดิมนะครับผมไม่มั่นใจว่าเล็กน้อยหรือเยอะนะครับไอ้เหี้ยแต่มันก็คือโคนเหมือนกันนะแต่ต้องยอมรับนะครับว่า skill นี้มันสวยดีนะครับผมอะไรที่มันเป็นแสงวิ่งวิ่งวับวับดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับมันสวยหมดแหละแต่ที่เหี้ยก็คือว่ามึงเล็งไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเป็นคนเอียงขวาเหรอฮะเออเนี่ยมันเอียงทุก skill เลยเนี่ยยกเว้น skill แรกอ๋อนี่เป็นลูกไงลูกเนี่ยมันเบี้ยวไม่ได้แต่ลำมันเบี้ยวได้อะไรของกูเนี่ย up จากหกไปเจ็ดนะครับใช้ตังค์สองหมื่นสามพันนะครับ damage เพิ่มนะครับระยะไม่เพิ่ม cooldown ไม่เพิ่มอ้าวแต่เจ็ดไปแปดนะครับอุ้ยนี่ up มาขั้นเดียวนะครับแม่งจะเปลี่ยน skill อีกแล้วนะครับผมใช้ตังค์สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับไอ้เหี้ยโคตรแพงนะครับผม damage เพิ่มนะโอ้แตะล้านแล้วระยะเพิ่มนะครับ cooldown ก็เพิ่มอีกแล้วนะครับผมและเปลี่ยน skill นะครับเป็น Ground Slam สี่ไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูไหมไอ้สัตว์คราวนี้นะมึง skill แม่งทับกันสี่ skill ปั๊บนะครับผมโอ้รูปแบบการโจมตีเปลี่ยนนะครับเป็นอะไรวะเนี่ยเออคือแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับครึ่งวงกลมนะไอ้เหี้ย skill อันไหนมันคือ skill ที่สี่วะกูดูไม่รู้เรื่องอ่ะอันนี้หนึ่งอันนี้สอง อ่ะสามมาอ่ะสี่สี่เป็นยังไง ไอ้เหี้ยกู เออแต่ก็นั่นแหละนะครับแปดไปเก้านะครับขั้นท้ายนะครับใช้ทั้ง ห้าหมื่น เลยนะครับ damage เพิ่มนะครับระยะไม่เพิ่ม cooldown ก็ไม่เพิ่มมันเหมือนจะมีลมลมข้างหลังได้ไหมตอนใช้ skill เนี่ยใช่ไหมใช่บอกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันลมลมแฉกแฉกเนี่ยหรือมันมาตั้งแต่ขึ้นเต่าแล้วว่าไอ้เหี้ยนี่กูก็ไม่รู้อ่ะแต่ stat นะครับเมื่อ up เต็มนะครับ damage เนี่ย หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านนะครับระยะ สี่สิบสองนะครับ cooldown เจ็ดจุดสามแปดอ้อลืมบอกไปนะครับตัวละครนี้เนี่ยนอกจากเป็นตัวละคร damage แล้วนะครับมันยังเป็น support ได้ด้วยนะครับจะเรียกว่า support ก็แปลกๆนะครับเรียกว่าเป็นตัว ซี ซี ดีกว่าเพราะมันมีสัญลักษณ์รูปสายฟ้าตรงนี้นะครับพูดได้เห็นภาพนะครับเมื่อ unit ตัวนี้ตีนะครับแล้วมอนมันไม่ตายอะไรเงี้ยนะครับมอนตัวนั้นเนี่ยจะติดสถานะช็อตนะครับผมคือมันจะ stun ไปงึกหนึ่งนะครับผมแล้วก็โดน damage จากไฟช็อตด้วยเออว่าแต่มันได้สถานะไฟช็อตตั้งแต่เมื่อไหร่วะเออตอนวางไม่ได้นะอ่ะลอง up ไปดิอ๋อมันได้ตอน skill ทะเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่อุ้ยมันอ่ะอันนี้กู up เต็มแล้วทำไมไฟฟ้ากูไม่ขึ้นมาวะเฮ้ยอ่ะไอ้เหี้ยแล้วกดอีกทีเสือกขึ้นนะมันได้ตั้งแต่ขั้นที่เราแล้วผมไม่มั่นใจนะครับผมอ่ะลองเปลี่ยน skill ปั๊บอ่ะยังไม่มานะครับผมอ่ะลอง slam สาม slam สามมาอย่างอ่ะอย่างโอเคงั้นแปลว่า skill ท้ายคือผมมองว่าเป็นตัวละครที่ใช้เงิน up ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแต่ผมว่า damage มันโอเคมากๆเลยนะครับผมคือผมเล่นเกมนี้ไม่เยอะผมไม่รู้ว่า damage แบบไหนมันโอเคนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย หนึ่งจุดเก้า ล้านนะครับคือไอ้เหี้ยโหดมากนะครับเออซึ่งในคลิปลืมพูดนะครับผมผมจะบอกว่าไอ้ damage ที่ได้จากการช็อตหลัง stun เนี่ยนะครับโคตรแรงจำได้ว่าน่าจะสักเจ็ดล้านได้มั้งซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเจ้า buff glitch เนี่ยมันมีผลกับ damage ตรงนี้ไหมนะครับใครที่มีตัวละครนี้โดยที่ไม่มี buff glitch นะครับ damage มันขึ้นเท่าไหร่บอกกันด้วยโกงเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะครับผมนอกจากทำ damage ได้แล้วยังสามารถช่วยทีมได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมว่าระยะมันค่อนข้างน้อยไปหน่อยเออนะครับแล้วก็บวกกับ cooldown ที่ค่อนข้างนานนะครับมันก็อาจจะทำให้ ดี พี เอส ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่การโจมตีต่อครั้งไอ้เหี้ย หนึ่งจุด จุดเก้าห้า ล้านนี่กูว่ามันแรงมากเลยนะเออนะน้องๆคิดว่าโหดหรือเปล่านะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเกมนี้ผมไม่ช่ำมากนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็ใครสนใจนะครับอยากมีตัวละครให้ผมมารีวิวนะครับแบบได้ buff เจ๋งๆเทพๆตัวโหดอะไรเงี้ยก็ส่งมาให้ผมรีวิวได้นะก็ส่งใน Discord นะครับทุกคลิปเนี่ยผมแปะลิงก์เซิร์ฟ Discord ผมไว้ใต้คลิปอยู่แล้วก็วันนี้นะไม่มีอะไรมากนะครับผมน้องๆคิดเห็นยังไงกับตัวนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆหน่อยนะครับกดไลค์เยอะๆนะครับ YouTube จะได้ไม่ปิดการมองเห็นช่องกูเอาจริงๆเนี่ยมองไปนานๆนี่ปวดตาเหมือนกันนะเอฟเฟกต์มึงจะเยอะไปไหนวะเนี่ยโอ้ยิ่งง่วงๆอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้กูจะหลับคาเก้าอี้แล้ว